ตอนนี้ผมมีคูปองถึง 2,200 คูปองนะครับเรามากดกันเลยดีกว่าครับเราไม่คุยเยอะนะครับกดไปเลยครับ10 ครั้งแรกนะครับผมเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ อะไรวะแอนิเมชันกูมีแอนิเมชันด้วย แต่กระตุกนิดหน่อยนะแอนิเมชันอุ้ยได้144เฮ้ย
ได้ไหม
เยอะอยู่นะ ได้มา144ครับไปครับอีกรอบหนึ่ง290คูปอง
เอลฟิก
จัดไปครับ กด skip ครับ150โอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย ดวงผมจะมาปะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าผมจะเสียไม่ถึง 3,000 วะ ไปแล้วดิ รอบหนึ่ง139เฮ้ยเยอะนะ400แล้วล่าสุดนะไอโทเค็นข้างขวา400แล้ว500แล้วทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว มึงเสียไปไม่ถึง 2,000 เลยนะ600แล้วอะไรวะ โห700แล้วทุกคนเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เหลือ300กระปองเหลือ400กระปองฮะเหลือ180คูปองนะฮะเราจะได้หรือเปล่านะฮะเรามาดูกันดีกว่า ครับผม รู้สึกว่าผมอาจจะเสียไม่ถึง 3,000 รู้สึกว่าดวงจะดีนะเนี่ย ไปครับกดอีกรอบหนึ่ง ไปครับเราจะได้เท่าไหร่ จึ๊บ108ครับผมตอนนี้เรามี893โทเค็น คูปองไม่พอแล้วว่ะชิบหายแล้ว กดทีละอันก่อนแล้วกันกดทีละอันไปเลยแล้วกันประหยัดคูปองฮะเราประหยัดคูปองดีกว่าเผื่อจะได้แบบเผื่อได้ skin เลยไง ชึบ กดไป skip 11อันโอ้ โห เหมือนจะไม่พอนะเนี่ย เหมือนกด1ครั้งมันจะการันตีอะไร10ครั้งนะคุณผู้ชม โอเคไม่พอจริงๆนะฮะเดี๋ยวเติมเพิ่ม โอเค มาผมไปเติมเพิ่มมาแล้ว ผมไปเติมมา121คูปอง ดูซิว่า121คูปองนี้เราจะได้ skin หรือยัง ได้แปะยังนะฮะ อีกรอบหนึ่ง ยังนะฮะก็ยังนะฮะอีกรอบหนึ่ง ก็ยังนะฮะ อีกรอบหนึ่งครับ ก็ยังนะฮะ รู้สึกว่าต้องเติมเพิ่ม <laughs> คูปองไม่พอฮะ เราต้องเติมเพิ่มนะครับผม ไปกดเติมตรงนี้แล้วนะไปกดเติมร้านละกดเติมในเกมเลยแล้วกัน ง่ายๆกดเติมในเกมเลยแล้วกัน ไปครับ ซื้อครับผม แล้วก็มันจะปิดไว้โอเค เราก็เติมเลยครับ เรียบร้อยชำระเงินสำเร็จเอ้ยสำเร็จอะไรกูอะไปแล้วลิ้นกู มา ได้แล้วล่ะครั้งนี้เราได้แล้วล่ะ skin Kurapika ของเรา นะ ไป มารอบสุดท้ายเรามาสุ่มแค่รอบเดียวนะฮะ ตอนนี้ผมมี40คูปองมากดไปเลยครับผม ได้อยู่แล้วไม่ต้องลุ้นอะไรแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้เหมาอะไรขนาดนั้นเราเสียราคาถูกกันไปครับรับเลย Kurapika นะครับคูปาปิก้าของเราเราได้มาแล้ว นะครับผมยินดีด้วยคุณคาซึฮักได้รับ Kurapika แล้วนะฮะ ไหนดูซิ เราได้กล่องจดหมายเลยนี่มาแล้ว ได้มาแล้วครับทุกคน skin ของ Kurapika เราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับไป แล้วผมลืมบอกไปว่า skin Kurapika ของผมเสียไปในราคา 2,355 คูปองนะซึ่งผมเห็นคนอื่นเขาเสียไปประมาณ 3,000 กว่าคูปองผมเสียไป แค่ 2,000 2,300 2,355 บอกเลยว่าคุ้มจัดฮะ บอกเลยว่าคุ้มจัดเลยนะฮะไปเราไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับไป โอเคครับ ในเกมก็เดินเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในเกมก็เปลี่ยนแอนิเมชันเดินเนี่ยนะไม่เดินเหมือนเอนโซนะ นะครับผมแล้วการตีเป็นไงลองดูดิ การตีเป็นงี้ครับแล้วท่า warp ล่ะ เหมือนจะเป็นการเอาโซ่มาปัดอะไรสักอย่างนะแต่ช่างมันเถอะ skin 2,000ผมได้มา 2,000 กว่าแล้วผมจะไม่บ่นอะไรเยอะแยะแล้วกัน เห็นคนก็สุ่ม Kurapika กันมาเห็นบ่นกันหลายอย่างเลยว่าแบบ skin ไม่สวยบ้างเป็นการ collab ที่แย่บ้างสำหรับผมก็เฉยๆว่าผมเฉยๆแบบไม่ได้มองว่ามันแย่แต่ผม ถามว่าคือคนที่บอกว่ามันแย่ถามพวกเขาดีว่าเติมไหมเติม คุณลองคิดดูอะคือเขาบ่นกันอะ ถามว่าพวกเขาเติมไหมก็เติม ก็ไม่รู้เขาบ่นทำไมบ่นแล้วก็เติมเหมือนเดิม คือบ่นแล้วก็เติมอะคือผมเห็นว่าบ่อยกันมากเลยถามว่าเติมไหมเติม เรามาเคลียร์ wave กลางให้ mage หน่อยแล้วกันฮะ เราจะได้สี่ไวๆด้วยไงเราจะได้มีเงินเยอะๆด้วย ปกติผมก็ไม่ค่อยแท็กเลนกลางให้ mage ตอนต้นเกมหรอก แล้วผมยกไปทำไมทางนู้นอะ เพราะว่าผมกลัว mage แบบมันบ่นอะกลัว mage พิมพ์มาด่าว่ามึงจะเอาคลิปกูไปทำไมหมดวะเอาง่ายคือผมจะแท็กตอนที่ late game แล้วอะต้นเกมผมจะไม่ค่อยแท็กเท่าไหร่ เลยมีปัญหาว่าผมเกิดช้ากว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาในทีม คือเลยลงนะ ไม่เป็นไรครับทีมเรามีลิดิตคอยเปิด map ให้นะครับ ชิบหายชิบหายผมเปิดผิดชิบหายผมเปิดผิด ผมเปิดผิด มันมั่ว คือจังหวะเมื่อกี้ผมมั่วไปเลย วันนี้กูก็มั่วเข้าไปเฉยเลยอะไรกูก็ไม่รู้ ตายแล้วมันอ่ะกูกล้า ไปนะแพนด้า mage มาช่วยหน่อยเทนบอก mage มาช่วยหน่อยนะ mage มาแล้ว มา เอาเลี่ยนเราขึ้นโซลิเวอร์ก่อนแล้วเราค่อยขึ้นทารอนนะ
อ๋อ
ดูเหมือนว่าจูเลน ไม่ได้ฆ่าด้วยกูไอ้เหี้ยเอ้ย อย่าเข้ามานะ มึงก็อย่าเข้ามา คนอย่างมึงก็อย่าเข้ามา
เงินไป
คิกซี่คนที่อยากเข้ามาแหละคือมึงไม่ใช่กู
อะไรแต่คน
ว่างั้น
คนเป็นยังไง
เอาเลยพี่เล่า ให้ผมได้ฆ่าหน่อยแล้วกันให้ผมได้โชว์ป้ายไฟหน่อย ไหนๆก็เสียไป 2,000 กว่าปอง
น่าจะมา
ให้ผมได้เล่นหน่อยเถอะ นะ
เองตั้งห้องดีกว่าว่าน่าจะไม่ทันเดี๋ยวก็น่าจะไปแล้ว
ใช่
ตั้งห้องเล่นๆเนี่ยอยู่ไหมล่ะว่า คิดไปแล้ว
หนูนอนติดเตียง
ชิบหายวีล่าเรียบร้อยแล้วกูขอโทษ
ดาวเรียบร้อย
วีล่าที่กูติดบูไปหน่อยบลูมันคือชีวิต เจ้าบลูมันคือชีวิตของฉัน ฉันต้องใช้บลูตลอดเวลา เพราะว่ากูแดกเพราะกูใช้มานาเยอะเหมือนกัน เพราะกูใช้มานาเยอะนั่นแหละกูถึงใช้บูเยอะไง ตายกันรัวๆเลยเว้ยตายนี้ ชิบหายแล้วนี่ขนาดบีลินที่เปิดแมปได้ยังจะไม่ไหวเลยเหรอครับคุณผู้ชม มันเอา Infinite Slayer ไปแล้วไม่นะ ชิบหายมีสาลี่คอยมันมีตีลี่คอยคุ้มกัน เล่นกันเป็นทีมชิบหายทีมเขาทีมกูแม่งเดินแยกกันอย่างเดียวตอนนี้ ดาร์กปล่อยขึ้นพลังมาหลีกเลี่ยงการต่อสู้ในเลนกลาง
แหมโดนจบ ไม่ลง
โอเคแต่คิกซี่ครับผมกลับเลย
เล่นกับออรอตัวอย่างเงี้ย มาหลอดกับวีล่าอย่างเงี้ย
เอาสาลี่มาเลยสาลี่มานี่เลย
ไปเตะไปนี่เออ
เอาโอ้ไอ้ชิบหายเอ้ยไอ้ยี่คิกซี่โผล่มาจากไหนเนี่ยมึงก็รักกูเหลือเกินโผล่มา
งั้นไปพอ เนาะ
ถือรูป
ใครไปขยันกดยอมแ
นี่ก็ยอมแพ้หาป้ามึงไอ้สัตว์
พ้วะ
ไม่มีครับไม่
ลินนี่มันไม่อยู่กับเทนเลยวะไม่จะได้ไปเปิดแมปให้เทนมัน จะได้เล่นง่าย หาเรื่องให้เล่นยากเพื่ออะไรวะ โทษทีกูได้บลูไปแล้ว ต้องไปเล่นคิวเลนให้ได้โอ้โหต้องไปฆ่าคิวเลนให้ได้ ไปไหนละ ไปดูแล้ว ไม่หิวดีกว่าไม่หิวดีกว่าแล้วเคลียร์เล่นก่อน ตาย มีการออกแข่งด้วยนะเหมือนกลัวอะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่กูแน่นอน ไม่เอาดีกว่าอย่าลิงสวนมาตายหาแล้วนะ ลิงสวนมาผมไม่ไหวแล้วนะ
Alone.
เอาเทนใจมาทำไม อุตส่าห์ดึงโดนแล้วเพื่อนอุตส่าห์เกี่ยวจะโดนแล้วเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ได้เราได้ทีรี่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  อาจโดมีดอนลอย
ออกไปไปควายออกไป ออกไป ไป เฮียกดอยู่นั่นแหละควายออกไป
ดวงฉันนะคลิกซี่ ระเบิด ลิดเอาเลยลิด ต้องโดนกันบ้างมึงต้องโดนกูบ้าง
เก็บไปสองตัวแล้วแม่เนี่ย
Ultimate Store มาเอาผมทำเกมแล้วผมต้องรีบทำเกมไอ้ มานี่ วาตาชิโนโนบาวะนั่นแหละนี่คือพลังเน้นของฉันแกเราไม่มีทางเข้าใจหรอก ไม่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวีระ มึงก็ใส่สุดจังวะ ใส่สุดจังวะ ข้าจัดการเอง ไปเลยครับ ตายอยู่ดีมาเลยจบเลยครับเกมนี้ โอ้โหซูก้ามึงด่าเขาเลยเหรอว่าโง่มึงก็โง่เหมือนกันแหละ ยังไม่ได้คนอื่นเลยเหรอซูก้าไอ้บ้า ว่าเรามาดูกันว่าคนฉลาดสกอร์เท่าไหร่นี่ครับคนฉลาด395เป็นยังไงครับสำหรับการรีวิว skin ของ Kurapika เนี่ย <laughs> เป็นไงครับว่าผมก็ไม่ได้เล่นทุกวันผมก็ไม่ได้เล่นเอโซช่ำอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆเล่นนะครับสำหรับ skin นี้ 2,000 2,300สำหรับผมคือ ดีนะฮะไม่เยอะขนาดนั้นนะครับสำหรับโอเคสำหรับผมตอนนี้ก็ขอเวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปไหนที่มี skin อะไรใหม่ๆหรือ skin ไหนที่ผมสามารถเติมได้ผมจะมาอัดคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย